สังเกตว่าตัวแป้งมันไม่ค่อยอมน้ำมันนะครับ สูตรนี้มันจะแตกต่างจากปาท่องโก๋ทั่วไปนิดนึงนะเดี๋ยวชิมดู อืมตัวสังขยานี้ไม่ได้ใส่สีไม่ได้อะไรนะครับ ตัวปาท่องโก๋ก็ไม่ได้ใส่แอมโมเนียหรือว่าสารเสริมอะไรเลยนะ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีสูตรพิเศษที่ลองผิดลองถูกนะครับกว่าจะได้สูตรนี้มา แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นสูตรที่เพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยเรียกร้องกันมามากๆนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ฮิตมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆในตอนนี้นะครับนั่นก็คือสูตรปาท่องโก๋สายการบินนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกหมดนะครับทั้งสูตรวิธีการทำแล้วก็เทคนิคนะครับที่ผมเจอระหว่างการทดลองสูตรนะครับสูตรนี้เนี่ยทำออกมาแล้วแป้งกรอบนอกนุ่มในนะครับพร้อมกับสูตรนะครับที่เป็นสูตรสังขยามันม่วงหรือว่าดิบมันม่วงนะครับแล้วก็สูตรสังขยาเนี้ยไม่ได้ใส่ไข่แม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ว่าได้ความเนียนนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือว่าหากเพื่อนๆมีปัญหานะครับอยากสอบถามพูดคุยนะครับหรือว่าค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปที่นะครับ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับแล้วก็กด inbox นะครับพิมพ์ปัญหามาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะตอบปัญหาทุกๆปัญหาที่ผมสามารถตอบได้ให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับเริ่มจากเดี๋ยวผมจะแนะนำส่วนผสมนะครับของตัวของเหลวที่เราต้องใช้ผสมในแป้งก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าธรรมดานะครับถัดมาก็จะเป็นน้ำปูนใสนะครับนมข้นจืดนะครับเกลือครับน้ำตาลทรายครับแล้วก็น้ำมันพืชครับจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มจากนำตัวน้ำปูนใสนะครับนะ ใส่ลงไปในน้ำเปล่านะครับ สำหรับน้ำปูนใสนะครับใครไม่มีให้ใช้น้ำเปล่าแทนได้เลยนะครับ ตัวน้ำปูนใสก็จะช่วยให้ตัวแป้งของเรานะครับมีความกรอบนะครับจากนั้นนะครับตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถดูได้ใต้คลิปนะครับในคำอธิบายนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ เพื่อทำให้แป้งด้านในนุ่มนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ ตัวน้ำมันพืชอันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับหรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครรักสุขภาพกว่านั้นหน่อยก็สามารถใช้เป็น olive oil ที่ไม่มีกลิ่นได้นะครับ จากนั้นให้เราคนนะครับเวลาคนนะครับให้คนแบบนี้นะครับ คนขึ้นคนลงแบบนี้นะครับจะดีกว่าการคนวนแบบนี้นะครับ การคนวนแบบนี้จะทำให้ตัวทุกอย่างนะครับที่เป็นพวกน้ำตาลเกลือละลายได้ช้ากว่านะครับการคนแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวผงทุกอย่างละลายได้ง่ายกว่านะครับสามารถใช้ได้กับผงทุกอย่างนะครับที่ผสมกับน้ำนะครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมได้เทคนิคนี้มาจากเพื่อนชาวญี่ปุ่นนะครับที่ทำอาหารอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมคนแป๊บเดียวเองนะครับทุกอย่างเริ่มละลายแล้ว ถัดมาเราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะครับแป้งที่ผมใช้วันนี้นะครับจะเป็น แป้งเค้กนะครับตัวนี้นะครับผมนำไปร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพื่อความฟูเบานะครับปกติแล้วเนี่ยสูตรอื่นของปาท่องโก๋นะครับจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับแต่ว่าสูตรนี้พิเศษก็คือใช้เป็นแป้งเค้กนะครับจากนั้นนะครับผมจะใส่นมผงนะครับลงไปตัวนมผงเนี่ยจะช่วยเพิ่มความนุ่มนะครับแล้วก็กลิ่นหอมนะครับให้กับ ตัวปาท่องโก๋ของเรานะครับ ตัวนมผงก็สามารถซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะครับบอกเขาว่าเอานมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะครับจากนั้นผมก็จะใส่ตัวเบกกิ้งโซดานะครับตัวเบกกิ้งโซดาที่ใส่ไปเนี่ยจะช่วยเพิ่มให้เนื้อแป้งนะครับมีความกรอบนะครับตรงเปลือกนอกนะจากนั้นก็ตามด้วยผงฟูนะครับ เพื่อช่วยให้ตัวแป้งนะครับมีความฟูเบานะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นยีสต์นะครับ อันนี้เป็นยีสต์ instant นะครับหรือว่ายีสต์แบบแห้งนะครับ สามารถใช้ได้ทันทีนะครับ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าใครจะใส่ผสมทุกอย่างนะครับแล้วก็ ร่อนทีเดียวก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ นี่ก็พยายามคนให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับสูตรนี้ผมจะใช้มือนะครับผมจะไม่ใช้เครื่องนะ เพราะว่าเราไม่ต้องการนวดให้ตัวแป้งมันเหนียวมากนะครับ จากนั้นนะครับใช้มือนะครับอันนี้มือผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แหวกตรงกลางนะครับ จากนั้นก็เทส่วนผสมนะครับของเหลวลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ พยายามตะล่อมนะครับรวมกันต้องบอกว่าตัวแป้งเค้กนะครับมันจะให้ความรู้สึกแบบเบาๆนุ่มๆมือนะครับ แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ใช้แบบว่ามือนะครับ คนๆเบาๆนะครับ ให้แป้งมันเริ่มเข้ากันนะครับ เราจะไม่ทำให้ตัวแป้งมัน เอ่อ เนียนมากนะครับ คือ ไม่ต้องการให้ตัวกลูเตนในแป้งมันเกิดขึ้นนะครับ แต่สำหรับตัวแป้งเค้กนะครับ กลูเตนมันจะค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่งงว่ากลูเตนคืออะไรกลูเตนก็คือตัวโปรตีนที่อยู่ในแป้งนะครับ ยิ่ง มีมากเนี่ย มันจะทำให้ตัวแป้งนะครับ เหนียว นะ อย่างเช่นตัวขนมปังเห็นไหมครับ มันจะมีความเหนียวเหนียวนุ่มๆอย่างนั้นนะครับ ตัวแป้งขนมปังเนี่ยมันจะมีกลูเตนค่อนข้างสูงนะครับ ตัวแป้งเค้กสังเกตไหมครับว่าเวลาเรากินมันจะไม่เหนียวนะคือแป้งมันมีกลูเตนน้อยนะครับ นะหรือว่าโปรตีนในแป้งน้อยนั่นเอง นี่เราค่อยๆใส่นะครับ ต้องบอกว่าตัวสูตรนี้เนี่ย มันจะแตกต่างจากปาท่องโก๋ทั่วไปนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะหอมกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับ ไม่ใส่แอมโมเนียด้วยนะครับ เราก็พยายามตะล่อมไปเรื่อยๆนะครับ นะ ให้มันเข้ากันนะครับ เห็นไหม สังเกตว่า เอ่อแป้งมันจะแบบ แฉะๆนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อ่ะ ก็อันนี้นะครับผมเปลี่ยนมาใช้ตัวไม้พายนะครับนะ นะ เพราะว่าต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับ มันจะค่อนข้างติดมือนะครับ คือถ้าไม่ติดมือเนี่ยแสดงว่าผิดสูตรนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะครับนะไม่ต้องแบบเข้ากันเนียนดีมากนะครับ สำหรับใครที่ทำแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าแป้งมันแฉะเกินไปนะครับ เราสามารถค่อยๆเติมแป้งได้นะครับนะ เติมแป้งให้มันได้ลักษณะนี้นะครับ เราพักแป้งไว้ก่อนนะครับ นะ อันนี้ผมจะใช้พลาสติกแรปนะครับ ปิดไว้ด้วย แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ หรือว่าอุณหภูมิที่มีความอุ่นๆนะครับ แป้งมันจะขึ้นได้ดีนะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้นะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ให้นำ แป้งนะครับ มากลับด้านนะครับ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็ระหว่างที่เรารอพักแป้งนะครับเรามาทำในส่วนของตัว ดิปมันม่วงกันนะครับหรือว่าสังขยามันม่วงนะครับแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสังขยาแบบว่าเออไม่ใส่ไข่นะครับนะ เริ่มจากอันแรกนะครับผมใช้มันม่วงนะครับปอกเปลือกล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็นำไปนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็เตรียมนมสดนะครับรสจืดนะครับแล้วก็กะทินะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับตัวกะทิกับตัวนมอันนี้จะเท่ากันนะครับสำหรับสูตรก็ดูได้ใน description หรือว่าคำอธิบายนะครับใต้คลิปนะครับตัวน้ำตาลเราปรับเพิ่มได้ตามความชอบนะครับนะ เริ่มจากเดี๋ยวเรา บี้ตัวมันก่อนเลยนะครับ นะ ให้เลือกมันที่มัน เนื้อดีๆนะครับมันก็จะบี้ง่ายนะครับมันก็จะ ร่วนๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แนะนำนะครับว่า ให้นึ่งเสร็จแล้วก็นำมา บดหรือว่าบี้ทันทีนะครับเพราะว่าเราจะทำงานได้ง่ายนะครับ นะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่ต้องบี้ให้มันแหลกมาก แล้วก็ผมจะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ที่ใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้เพราะว่าตัวมันของเรานะครับยังมีความร้อนอยู่นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็บี้นะครับจะทำให้ตัวน้ำตาลมัน ละลายนะครับ เห็นไหม น้ำตาลมันก็จะละลายตัวนะครับ สำหรับใครชอบหวานนะครับก็เพิ่มหวานได้ตามต้องการเลยนะครับ สูตรนี้มันจะไม่หวานมากนะครับ พอเราบี้จนน้ำตาลเริ่มละลายหมดนะครับ ผมก็จะใส่กะทิลงไปนะครับ จากนั้นตามด้วยนมจืดนะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้สองอย่างนะครับเพราะว่าตัวกะทิมันก็จะมีความหอมมันนะครับ แล้วก็ตัวนมมันก็จะมีความมันนะครับมากกว่ากะทินะครับแต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะครับ แต่ว่าถ้าใส่กะทิอย่างเดียวนะครับมันก็จะทำให้แบบ เลี่ยนเกินไปไม่อร่อยนะครับเพราะว่ากะทิมันมีความมันใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจิ้มกับปาท่องโก๋ซึ่งปาท่องโก๋เนี่ยมันก็มีความมันอีกถ้าเรา ใส่กะทิอย่างเดียวนะครับมันจะทำให้มันมันเกินไปนะครับจิ้มแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับ นะ แล้วก็พอได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปั่นนะครับใครมีเครื่องปั่นแบบโถใช้เครื่องปั่นแบบโถได้เลยนะครับ หลังจากปั่นเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับนะ อันนี้ให้ปั่นนานนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวมันม่วงมันจะได้ดูดตัวตัวกะทิกับนมเข้าไปนะครับ หลังจากปั่นเสร็จนะครับมันจะได้แบบนี้เลยเห็นไหม ข้นมากนะครับข้นแบบว่าเป็นสังขยาเลยนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอก วิธีที่จะทำให้ตัวซอสของเรานะครับเก็บได้นานด้วยนะคือเดี๋ยวผมจะเอาตัว สังขยามันม่วงหรือว่าดิฟมันม่วงเนี่ยนำไปตั้งบนอ่างน้ำร้อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้นะครับ พอเดือดแล้วก็หรี่ไฟนะครับไม่ต้องให้มันแรงมากนะครับแล้วก็นำตัว สังขยามันม่วงของเรานะครับขึ้นนะครับแล้วก็ คนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมสังเกตว่า มันจะสีสวยนะครับสวยมากๆโดยที่ เราไม่ได้ใส่สีหรือว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่ไข่ด้วยนะครับเห็นไหมนี่เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับคนจนกว่าตัวดิฟมันม่วงของเราจะร้อนนะครับวิธีการสังเกตนะครับคือใครมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดนะครับให้มันร้อนประมาณ เอ่อเก้าสิบกว่าองศานะครับแต่ว่าไม่ต้องให้มันเดือดนะครับนะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็ลองเอา เอ่อชิมดูนะครับหรือว่าเอานิ้วจิ้มดูนะที่เราต้องตั้งบนอ่างน้ำร้อนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ให้ตัวก้นของสังขยามันม่วงหรือดิบมันม่วงของเรามันไหม้นะครับเพราะว่าเราให้ความร้อนโดยผ่านไอน้ำนะครับถ้าเราไปตั้งไฟโดยตรงนะครับตัวก้นของ ดิฟหรือว่าสังขยามันม่วงของเรามันจะไหม้ได้นะครับก็อันนี้นะครับหลังจากที่ ดิฟหรือว่าสังขยามันม่วงของเราเริ่มร้อนนะครับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่จะทำให้มีความอร่อยนะครับก็คือผมจะตบท้ายด้วยเนยนะครับอันนี้เป็นเนยชนิดเค็มนะครับนะแต่ว่า พอมันร้อนนะครับเราก็ใส่เนยที่เย็นลงไปนะครับนะแล้วก็ปิดไฟทันทีนะครับ แล้วก็คนให้ละลายนะครับวิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มความหอมอร่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้ตัวดิฟของเรานะครับมีความมันเงาสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอมันเย็นตัวนะครับมันก็จะมีความคงตัวด้วยนะครับ อืมใส่ลงไปแล้วแบบมันกลิ่นมันหอมมากเลยนะครับ อ่ะอ่ะ อันนี้ก็ร้อนได้ที่แล้วครับเดี๋ยวผมจะนำขึ้นไปพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากผมกลับแป้งนะครับสองรอบแล้วก็พักทิ้งไว้อีกสามชั่วโมงนะครับนี่แป้งมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับสังเกตว่าแป้งมันจะ เนียนขึ้นนะครับนะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เอาตัวแป้งออกนะครับโดยผมจะใช้ตัวแป้งนวลนะครับหรือว่าแป้งเค้กนั่นแหละครับโรยนะโรยที่โต๊ะนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตัว แป้งของ ปาท่องโก๋มันติดนะครับ โต๊ะนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะครับหรือว่า เอ่อใครมี ที่เป็นแผ่นสำหรับรีดแป้งนะครับก็ใช้แผ่นรีดแป้งก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้ เอาตัวแป้งนะครับออกได้เลยนะ ต้องบอกว่าแป้งเนี่ยนุ่มมากนะครับ จับด้วยมือเนี่ยรู้เลยว่าแบบมันค่อนข้างนุ่มนะครับ แล้วก็ กลิ่นนะครับมันจะมีความหอมของ นมผสมกับยีสต์นะครับ เนาะตอนนี้ แล้วก็เอา ตัว แป้งนะครับโรย แล้วก็ พยายามจัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็ บี้บี้มันนะครับให้มันเป็น แผ่นนะครับ คือเหมือนไล่อากาศเขาออกนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องไล่ออกมากนะครับ นะแล้วก็อันนี้ก็ให้ระวังเขาติดตัวพื้นนิดนึงนะครับ นะ ก็ยืดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของผมนะครับไม่มีที่ตัดแป้งแบบที่ตัดปาท่องโก๋นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมจะทำแบบบ้านๆนะครับ โรยนะครับโรยเพื่อไม่ให้มัน ติดนะครับ ผมอาจจะแบ่งเป็น สักสี่ สามหรือสี่นะครับ ก็ตัดเขาออกมาก่อนนะครับ ตัวที่เหลือก็พักไว้ก่อน นี่ก็บี้บี้เขานิดนึงเพื่อที่ว่าเเราอยากได้ให้มันตัวหนาๆใช่ไหมครับ ก็เลยต้องจัดทรงนะครับ ให้ตัวเขาหนาขึ้นนิดนึง คือไม่ต้องบางมากนะครับแต่ว่า ต้องขนาดให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นผมก็จะตัดหัวมันทิ้งนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัดแบ่งนะครับอีกทีหนึ่ง อยากได้ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับลองกะดูนะ นี่ก็ต้องบอกว่าผมอาจจะไม่ได้โปรในการทำปาท่องโก๋มากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ เราก็มาจับคู่กันนะ แล้วก็ให้เราเตรียม น้ำเปล่านะครับอันนี้ผมใช้น้ำเปล่าธรรมดานะ แล้วก็มาแปะนะครับ กดลงไป กดลงไป แล้วก็กดลงไปนะครับแบบนี้ จากนั้นเราก็จับคู่ให้เขา ปิดแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางนะครับ ปิดแล้วก็ จิ้มเข้าไป เพื่อให้ตัวแป้งมันติดกันนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนนะครับเราก็ทำตัวที่เหลือนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากเราทำแป้งเสร็จผมตั้งน้ำมันนะครับรอไว้แล้วนะครับแล้วก็เอาปาท่องโก๋นะครับมาอันนี้ก็ดึงแค่นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องดึงเยอะนะ แล้วก็ใส่ลงไปทอดได้เลยนะครับใช้น้ำมันเอ่อเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ พอมันร้อนนะครับก็ให้ลดเหลือไฟอ่อนนะครับ ใส่ลงไปทอดได้เลยนะครับเราจะใช้เวลา ทอดสักพักหนึ่งนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เราจะไม่ใส่ น้องปาท่องโก๋เยอะจนเกินไปนะครับ เราจะใส่แค่พอดีพอดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีนะครับเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับนะครับของ สายการบินนะครับมาบอกด้วยนะ ต้องบอกว่าเวลาทอดนะครับมันอาจจะมี หลุดมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเนาะเรา กินเองนะครับแต่ว่าหลักๆคือตัวแป้งมันต้องอร่อยก็พอนะครับ สำหรับไฟนะครับเราต้องคอยคุมนะครับถ้ามันอ่อนเกินไปนะครับมันจะไม่สวยนะครับถ้ามัน แรงเกินไปนะครับตัวปาท่องโก๋ของเรามันก็จะไหม้นะครับ ก็ดูนะครับอันนี้ ผมทอดแบบว่าให้มันเหลืองแค่นี้นะครับ จริงๆมันได้อีกนิดนึงนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะครับ ความลับของเขาอยู่ตรงนี้นะครับคือการทอดนะครับสองรอบนะครับ นะทำให้ได้ปาท่องโก๋ที่มีความกรอบนอกนะครับแล้วก็เนื้อในเนี่ยนุ่มมากๆนะครับนั่นคือความลับของปาท่องโก๋สายการบินนะครับ นะเดี๋ยวอันนี้เอาขึ้นก่อนนะครับไม่ต้องเหลืองมากนะ สังเกตว่าตัวแป้งมันไม่ค่อยอมน้ำมันนะครับสูตรนี้แต่ว่ามันมีน้ำมันติดอยู่แน่นอนนะครับแต่ว่าไม่อมน้ำมันนะครับคือไม่อมแบบว่าเยอะเยอะมากครับแต่ว่าถามว่ามันต้องปาท่องโก๋มันต้องมีตัวแบบน้ำมันติดอยู่แล้วนะครับนะ ของทอดเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะไม่มีน้ำมันติด หลังจากนั้นนะครับให้เราพักตัวปาท่องโก๋ไว้จนมันเย็นก่อนนะครับให้ให้เย็นสนิทนะแล้วก็ตัวกระทะที่เราทอดครั้งแรกนะครับ น้ำมันอันเดิมใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ารอให้มันนอนก้นนะครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนกระทะนะครับ หรือว่าใครจะเปลี่ยนน้ำมันไปเลยก็ได้นะครับที่ผมเปลี่ยนน้ำกระทะก็เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ตัว เศษแป้งมันลงไปอยู่ก้นกระทะนะครับเพราะมันจะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวสีปาท่องโก๋ของเราไม่สวยนะครับแล้วก็ น้ำมันมันจะดำเร็วนะครับดังนั้นผมก็จะเติมน้ำมันลงไปเพิ่มนะครับระหว่างนี้ก็เปิดไฟเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้ใช้ไฟกลางนะครับนะใช้ไฟกลางได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำมันนะครับแค่ พอร้อนนะครับเราจะใส่ตัวปาท่องโก๋ลงไปทอดเลยนะครับ คืออย่าให้มันร้อนจัดมากนะครับถ้า มันร้อนจัดมากสีปาท่องโก๋ของเรามันก็จะเข้มเร็วนะครับ เพราะว่าเราทอดมา สีค่อนข้างเข้มนะครับหรือว่าถ้าใครกลัวนะครับก็ ทอดน้องให้สีอ่อนกว่านี้นะครับนะขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นานแล้วนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ นะ แล้วก็ ตักขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้านานมากนะครับสีมันจะ เข้มเกินไปนะครับนะ แล้วก็มันจะทำให้ไม่สวยนะครับ ตอนใส่ลงไปนะครับมันจะมีความนิ่มลงนะครับนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเออเราทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับมันจะกรอบขึ้นนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรปาท่องโก๋สายการบินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับสูตรนี้ต้องบอกว่าหอมมากๆนะ หอมมากให้ดูเนื้อข้างใน เนื้อข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนะมันจะแตกต่างจากปาท่องโก๋ทั่วไปนิดนึงนะเดี๋ยวชิมดู อืมตัวแป้งนะครับจะรสชาติออกหวานๆนะครับนุ่มๆนะครับตัวแป้งข้างนอกเนี่ยจะมีความกรอบแต่ว่า ไม่ได้กรอบแบบกรอบแข็งมากนะครับจะมีความกรอบนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกับตัวนี้ดีกว่าเป็น สังขยามันม่วงนะครับนะนี่ให้ดู จิ้มลงไป นี่ เป็นไง อือหือคือต้องบอกว่าตัวสังขยานี้ไม่ได้ใส่สีไม่ได้อะไรนะครับตัวปาท่องโก๋ก็ไม่ได้ใส่แอมโมเนียหรือว่าสารเสริมอะไรเลยนะ จิ้มกับตัวซอสมันม่วงหรือว่าดิบมันม่วงหรือว่าตัวสังขยามันม่วงนะครับก็อร่อยฟินมาก มันจะรสชาติพอดีเลยนะครับก็ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับต้องบอกว่าทำง่ายมากๆสูตรนี้เนี่ยสามารถทำกินง่ายง่ายๆที่บ้านหรือว่าจะนำไปทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพจครัวบ้านสวนทวีด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปคุงจะมีคลิปดีๆนะครับมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับแล้วก็อยากให้ทำเมนูไหนนะครับหรือว่าอยากให้บอกเทคนิคอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ